สวัสดีครับ ครับผมนายสังวานผิวพองผู้ใหญ่บ้านบ้านปากเหมืองแบง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยผู้ช่วยสายสน สาสิงห์ ผู้ช่วยวันวิภา วันนะ สอบต นวลต้องเท้า ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ที่ขอนำเสนอโครงการของหมู่ที่ สิบสอง บ้านปากเหมืองแบงก็คือโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ ซึ่งหมู่บ้านของเรานั้นได้รับการสนับสนุนจากทางอำเภอหล่มสักนะครับ โดยทางพัฒนาชุมชน อำเภอหล่มสักนะครับเพิ่นได้เข้ามาส่งเสริมและก็มาสนับสนุน โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันของหมู่ที่ สิบสอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งระดับแรกนั้นนะครับหมู่บ้านของเขาก็มีการพัฒนาหมู่บ้านทางนี้มีผลผู้คนรักกันก็คือนำต้นขี้เหล็กนะครับสี่พันต้น มาปลูก บริเวณสองฝั่งทางนะครับสองฝั่งทางสายหลัก แล้วก็หลังจากปลูกต้นขี้เหล็กแล้วนะครับก็จะมีการมาจัดเตรียมหรือว่าพัฒนาหมู่บ้านนะครับพาชาวบ้านเพิ่นพัฒนาในลักษณะที่ว่าเฮ็ดคุ้มนะครับหมู่ที่ สิบสอง บ้านปากเหมืองแบงนั้น ก็เฮ็ดคุ้มหมู่บ้านนั้นอยู่หกคุ้มด้วยกันนะครับก็แบ่งออกเป็นหกคุ้ม แล้วก็พอเฮ็ดคุ้มเสร็จแล้วก็จะมี การปลูก ผักตามคุ้มนะครับผักสิบชนิดสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพื่อที่จะ ซอยให้ให้บ้านนะครับลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการครองชีพในด้านอาหารนะครับอาหารว่าจะเป็นพริก หรือว่ามะเขือนะครับในการ พอปลูกไว้หน้าคุ้มหรือว่าหน้าบ้านของพี่น้องนะครับเป็นกะทิไม้เก็บ ผักเก็บอย่างท่านไปกินเพื่อลด รายได้นะครับให้มันลดในเรื่องของต้นทุนนะครับ ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มต้นทุน ในการ ครองชีพนะครับของชุมชนนะครับแล้วก็จะมีการปลูกมะละกอปลูกกล้วยปลูกพริกนะครับเลี้ยงปลานะครับหลายๆอย่างนะครับในพื้นที่ของหมู่ที่ สิบสอง นะครับก็
ค่ะในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บ้านปากเหมืองแบ่งของเราก็ได้พัฒนาจากการปลูกพืชสวนครัวจาก สิบ ชนิด เป็น สามสิบ ชนิดค่ะ มีการปลูกและการดูแลอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ
และนอกจากนั้นแล้วบ้านของเราก็ยังมีการแบ่งปันผักพืชผักทุกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นขี้เหล็กมะเขือพริกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะสามารถทำให้ผู้ที่มีรายได้น้อยอะค่ะ สามารถไปต่อยอดได้อะค่ะ
ค่ะในส่วนของสมาชิกอบตก็จะมีส่วนร่วมกับผู้นำหมู่บ้านทุกครั้งที่มีงานแล้วก็จะสรรหางบประมาณมาดูแล ไอทางนี้มีผลผู้คนรักกันต่อไปทุกโครงการค่ะ